ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะน้องเนทวันนี้แม่มาเป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอให้น้องเนททำโชว์ให้ดีที่สุดแล้วก็ผู้ชมที่รอชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ที่คอนเสิร์ตนะคะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
บทเพลง รุ่นคุณแม่บทเพลงแรกที่จะนำมาขับร้องก็คือเพลงเสน่หาจากต้นแบบของคุณณดาวิยการนะครับเนส V7 ครับ
ความรักเอ่ย เจ้า ลอยลมมาหรือไร มาดน จิต มาดนใจ เสน่หา รักนี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือ เราให้เฝ้า ร่ำหา หรือแกล้งเกียด แต่แลตา อยู่อุราให้หลง ลำพอง สงสารใจ ฉันบ้าง วานอย่าสา รอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสอง ฉันคงต้องขาดใจตาย
เนส V7 นะครับแต่ว่า ท่านคงรู้สึก เหมือนผมว่าเราแปลกๆหูไปนิดนะครับวันนี้ดนตรีไพเราะและก็อบอุ่นเหลือเกินนะครับต้องขอขอบคุณวงซิมโฟนีออเคสตราจากโรงเรียนดุริยางค์ทหารอากาศอำนวยเพลงโดยเรืออากาศโทพิรุณเจวงครับ ขอบคุณครับและเรามาฟัง commentator นะครับเริ่มจากคุณไก่ครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับเนสครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอ อนุญาตคอมเมนต์ลูกสาวนะครับแล้วก็ลูกๆทุกคนนะครับ เอาละ มา สำหรับน้องเนสนะครับเพลงเสน่หาถือเป็นเพลงยากเพลงหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามีทั้ง range แบบสูงแล้วก็ต่ำนะครับถือว่าเราทำได้ดีนะโดยการ control เสียง แก้วเสียง เป็นคนที่แก้วเสียงดีมีเนื้อเสียงที่มีเอกลักษณ์จำได้อันนี้พี่ชอบนะครับ มีการใส่ลูกหยอดเข้าไป ในลักษณะของเพลงไทยสากลในยุคนั้นนะครับแล้วก็ข้อดีมากๆคือเนสเนี่ยดูค่อนข้าง relax คือไม่ขมวดคิ้ว ในเรื่องหน้าตานะครับแต่การเดินอะไรยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่พี่ยังไม่รู้อะไรนะครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งเรากระพริบตาช้าไปนิดหนึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าขนตาหนักไปหรือเปล่า ลูกฮึมฮึมนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำฮึมฮึมนี้ มันแปลกหูพี่ไปนิดหนึ่งสำหรับโน้ตที่เป็น เหมือนกับเป็นเอกลักษณ์ของเพลงนี้นะครับพี่ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นการดีไซน์ใหม่หรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันแปลกหูยังบอกไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับแล้วแต่คนชอบ เรื่อง groove เพลงอยากให้กระชับกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ ความช้าของยุคเนี่ยมันเร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อนเพราะฉะนั้น groove เราหรือว่าจังหวะในการร้องเราอาจจะกระชับผสมผสานเข้ามานะครับนอกนั้นก็ถือว่าเป็นทำได้ดีนะครับโดยรวมๆครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับคุณแมวครับ
สวัสดีครับเนส สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ ก็วันนี้พี่ว่าทำได้ดีกว่าทุกๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ วันนี้พี่ก็ ตั้งใจที่จะจับผิดอยู่ว่าอารมณ์จะแข็งๆเหมือนที่เคยผ่านมาหรือเปล่าวันนี้มีความละมุนแบบว่ามีความอ่อนโยน เหมือนคนมีความรักจริงๆนะครับ ก็ชอบตรงที่อย่างที่พี่ไก่บอกมีเก็บ character ของเพลงประเภทนี้ไว้คือบางช่วงมีการร้องแบบ lay back คือร้องหน่วงจังหวะ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ พี่ว่าพี่ตินิดเดียว มือที่อยู่บนหน้าอกเนี่ยมันบ่อยมันนานไปหน่อยนะครับมันก็ไม่รู้จะติอะไรละโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณปังครับ
สวัสดีนะครับน้องเนส สวัสดีนะครับคุณแม่ ผมขออนุญาตขอลูกสาว เฮ้ย ขอคอมเมนต์ลูกสาวนะครับ เพิ่นพูดตกไปนิดนึงนะครับ น้องเนสนะครับเป็นคนที่มีเนื้อเสียงแก้วเสียงสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
แต่สู้กับหน้าตาของน้องไม่ได้ เพราะหน้าตาน้องสวยกว่าแก้วเสียงครับ
ขอบคุณค่ะ
กระโถนอยู่ใต้เก้าอี้นะครับ ถ้าทนไม่ไหวนะฮะ จะบอกว่าเพลงนี้นะครับมีหลายเวอร์ชั่นมาก มีนักร้องหลายท่านเอามาถ่ายทอดไว้ แต่วันนี้น้องเนสทำได้เป็นเวอร์ชั่นของตัวน้องเนสเองเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ phrasing ใหม่นะครับ ซึ่งสร้างขึ้นมาเองอาจจะเป็นครูสอนด้วยแล้วเราก็กรุ๊ปคำใหม่นะครับ สิ่งเดียวที่พี่ว่าอาจจะเป็นข้อไม่ดีนิดๆนะครับ คือ dynamic นะครับ รู้สึกมันจะไม่คมเท่าไหร่นะครับ แต่ทุกอย่างรวมๆแล้วดี ส่วนเรื่องที่พี่ไก่บอกกระพริบตาช้าเนี่ยพี่ว่าดีแล้วนะครับ เพราะว่าพี่ก็อยากมองตาน้องเนสไปนานๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่อยู่นู้นนะครับ สวัสดีคุณแม่อีกทีครับ
เนสวี